รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมกันอย่างมากนะคะ สีขาวค่ะดูสวยสะอาดตานะคะ รถสภาพดีพร้อมขับ มาด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถเก๋ง ฮอนด้าซิตี้ ปี สองพันสิบ ค่ะ สีขาวยอดนิยมนะคะ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไอ วี Tech นะคะ เครื่องนิ่งๆ วิ่งได้สบายค่ะทุกท่าน รถมือเดียวป้ายแดงสภาพแบบเดิมบางตลอดทั้งคันเลยด้วยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เครื่องดีนะคะ รถเข้าเช็คศูนย์กันตลอดเลยทีเดียวค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุกท่านรถอยู่ในอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะคะ สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามคุยนัดดูรถนะคะ ท่านคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ซึ่ง admin ก็ใส่เบอร์โทรไว้ให้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจด้วย แต่อย่างไรก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองดีที่สุดค่ะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านนะคะ สวัสดีค่ะ